สำหรับท่านที่ชอบดูช่องร่มเย็น Channel อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้และกดปุ่มกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
โอ้โห ตื่นเต้นมากค่ะ
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
กับเวลาที่ท่านลอยคอ
รอคอย
ในฐานะ
ฐานะ
ก็โอ้โหนี่เป็นปีที่สอง
ครับผม
ปีแรกนี่ตากฝนตากอะไรกันถึงตีหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้ปีนี้บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะนี่เราต้องบรรยายไปเงยคออย่างนี้ไปตลอดเลยนะ
จะคอเคล็ดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับท่านพระอาจารย์
แล้วประทับใจพี่หนุ่มกะลาต้อนรับพวกเราดีมาก
ใช่ครับ
มีคอนเสิร์ตจัดให้พวกเรานั่งหลังตลอด
ครับ
ข้างหลังวิวดีมากมีแต่สายไฟกับก้นทีวี ไม่ได้ดูอะไรเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหขอเสียงสาธุคนใจบุญหน่อยหนึ่งสองสาม
สาธุ
เปิดตัวแบบเราก็ต้องเปิดตัวแบบฟังธรรมะ
ใช่ครับ
ศิลปินหลายท่านนี่เราก็ได้เอาชื่อเพลงไปแซวบ้างอะไรบ้างพี่หนุ่มกะลานี่ก็ตั้งแต่หลายปีเลย
ใช่ ครับผม
ฟังธรรมะแล้วจะเริงร่าไปฟังหนุ่มกะลา เธอเป็นแฟนฉันแล้ว เปิดพัดลมให้ได้ไหม แฟนพัดลมไง
แฟนพัดลม
มีสัก 2-3 เพลงไหมฝากโยมหน่อย
ครับผมฟังธรรมะแล้วจะไม่เสียใจหากว่าเราไปฟังก้องห้วยไร่
กูหิวเขากูบอกกูหิวเขา จมหันสแต็กเลยนะแม่
โอ้
ย่างจะว่าเมื่อยก็ไม่ได้กินเขาเลย
ครับ
โอ้โหสุดยอดนะเพลงนี้นะไม่ธรรมดาตอนนี้กี่ล้านวิวแล้วไม่รู้
ครับผม โอ้20 กว่าเลยครับ
บอกเป็นหยังบอกเป็นหยังเสียดายเราเป็นพระ
บอกเป็นอย่าง ใช่
เราก็ไม่ค่อยรู้เนื้อเพลงมาก
ถูกต้อง
บอกเป็นหยังเด้อคนงามอยากสิถามความเป็นไหนใส่ใจ
แค่ได้ใส่ใจ
จะไปร้องเดี๋ยวก็ร้องก่อนนักร้อง
ครับผม
เราเป็นพระ
ใช่
เมื่อกี้น้องชายมาทักมายืนข้างหลังตบตูดกันด้วย หลังๆไอ้เบิ้ลนี่แปลกๆนะเบิ้ลเนี่ย
ครับ
ฟังธรรมะแล้วจะไม่อืดอาดไปฟังเบิ้ลปทุมราช อายมีเหตุผล
ไอ้มีเหตุผล
น้องชอบเพลงนี้เหรอ
ชอบ
พี่ชอบเพลงนี้กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อน
เนี่ย คนอื่นก็จะคิดกันเราเป็นยังไงเนี่ย
เราไม่ได้เป็นอย่างที่โยมคิด
แต่ว่า
เราเป็นมากกว่าที่โยมคิด อย่าเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวโยมเชื่อ
ครับ
โอ้โหวันนี้มาพบมาเจอกัน
ใช่
บนเส้นทางแห่งความ
ดี
ที่นี่มีแต่คนดี
ดี
เป็นลูกก็เป็นลูกที่
ดี
รับพระเดี๋ยวจะให้เล่นสองลูกกันแล้วไงมีเวลาแค่10 นาทีไม่ได้เกินนานนะเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่
ครับ ดี
เป็นแฟนเพลงที่
ดี
นักร้องที่
ดี
เราจะชอบ
ดี
และเราจะไม่ตาย
ดี
เราจะไม่ตายไปจากความ
ดี
ทำดีไม่ทำดีสำคัญที่ไหน
ใจ
เขาบอกเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยได้แต่จะเหนื่อย
ใจ
นิดหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าเอาน้องมาตาย
ร้อนนะ ครับ
น้องมาต้องได้เกิดอยู่ข้างหน้าพี่เลย
ครับ ครับผม
พี่จะให้น้องได้ฉายแสง
ให้น้องได้โด่งดังใช่ไหมครับพี่
เปล่าครับเป็นมะเร็งครับผม โด่งดังโด่งดังเวลาใครเด่นเหมือนบอยแบนด์เกาหลีไง
ครับผม
ต้องอยู่ข้างหน้าไงเคยเห็นไหมโยมอาชีพก็คือ ครับ
มันแดนบีมยังไงไม่รู้
เป็นเกาหลีและอินเดีย
ครับผม
เอ้าเวลาเขาโดดเด่นมันก็เขาต้องสลับกันไง
ใช่ครับ
จำได้ไหมเนี่ยอะไรซ่ากันแบบสันๆไม่ค่อยมั่นใจซ่ากันแบบ มันก็สลับกันยังไง
ผมอายมากเลยพี่
บรรยายเวทีคอนเสิร์ตก็ประมาณนี้แหละ
ครับ
บนเส้นทางแห่งความ
ดี
ทำดีไม่ทำดีสำคัญที่
ใจ
เสียงดังๆวอร์มรอศิลปิน
ใช่ครับ
อ้าวสำคัญที่
ใจ
เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยได้แต่อย่าเหนื่อย
ใจ
ต่อ
ร้อนอะไรก็ร้อนได้แต่อย่าร้อน ฝืนอะไรก็ฝืนได้แต่อย่าฝืนเสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสีย หายอะไรก็หายได้แต่อย่าหาย ไม่หายใจก็ตายนะ
หายใจเอาไว้วันนี้ทุกคนจิตใจดี
ครับผม ถูกต้องครับอาจารย์
มาช่วยเหลือโรงเรียน
ใช่ครับ
แต่ก็อยากให้พวกเราได้มีปัญญาด้วยเจอพระต้องได้ข้อคิด
ถูกต้อง
เพลงอะไรโกหกทุกประโยค
โอ้โห
อะไรนะใจหมาหาว่าจังสัน ใจหมานี่จริงใจ
จริงใจ
เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปแล้ว
ครับผม
ตรงๆเลยนะที่พี่มางานนี้ถึงจะได้พูดแค่10 นาที
ครับ
แต่พี่ก็มาปกติพี่บรรยาย2 ชั่วโมง
ครับ
เหตุผลที่มาเพราะว่าไม่จะได้ถ่ายรูปกับนักร้อง เอาไปฝากพ่อแม่พี่สาวพี่
ครับผม
ผมอยู่บ้านนอกไม่มีค่อยได้มีโอกาสได้ถ่าย
คนบ้านเราเยอะผมรู้
ไลน์มาหาพี่ตั้งแต่เมื่อเช้าถ่ายรูปอันนักร้องฝากข่อยได้หน่อยเด้อ
ครับ ไทยกับไผ่เนี่ย
โอ้ลึกไปเอาไหมขออนุญาตเช็คหน่อย
ครับผมบ้านเรา
ใครมาจากภาคเหนือมาดูคอนเสิร์ตวันนี้คนเหนือคนเหนือ
คนเหนือยกมือ
คนเหนือทำอะไรไม่ค่อยชนะหรอกจ้ะเจ้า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 ตลอด
เพราะว่า
ออกแนวเหม่อเหม่อซะเป็นส่วนใหญ่
เสมอเป็นส่วนใหญ่
คนอีสานบ้านอาตมายกมือขึ้นคนอีสาน
ปาด
เกิดเป็นคนอีสานเกิดเป็นคนอีสานเลือดกับคนอีสานมีการมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซ้อยจำยังจดยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาวเสียงแค้นเงาเจ้าของอยู่โน่นเจ้าของอยู่โน่น
ครับ พอแล้ว
คนอีสานยกมือขึ้นอีกครั้งคนอีสาน
ปาดสาบลาบเลย
อะไรคือซาบลาบ
มากมายเหลือขนาดนับ
คนอีสานหรือรากศัพท์เดิมก็คือไฮโซ
ไฮแปลว่า
สูง
โซแปลว่า
อดอยาก
รวมกันเป็น
อดอยากยังสูง ก็เลยได้มาอยู่สุแก่สุมุมเพละ
ครับผม
มวนมวนมวนผู้เดียวเด้
ครับ
คนอีสานเนี่ยมวนกรุบกรุบ
โอ้ย
มวนก็สนุกกรุบก็กลุ่มมวนกรุบกรุบสนุกเป็นกลุ่มกลุ่ม
ครับ
ครับ เอาคนภาคกลางภาคกลางยกมือขึ้นภาคกลาง
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
โอ้ไหนใครเป็นคนกรุงเทพแท้ๆยกมือขึ้นคนกรุงเทพ
นี่
โอ้อุตส่าห์มาฟังถึงที่นี่
ครับ
ตบมือตบมือให้คนกรุงเทพตบมือ
ประมือ
ไม่ต้องมีเหตุผลบางคนตบงงๆ
อ้าวตบทำไม
จะมีเหตุผลทำไม 3-4 ปีมานี้เราไม่ต้องมีเหตุผลทำไปเถอะ
ครับ
อันตราย
อันตราย
คนกรุงเทพก่อนที่พี่จะมาอยู่กรุงเทพพี่อยู่ขอนแก่น
ครับ
เกิดโคราชโตชัยภูมินามสกุลอยู่บุรีรัมย์แม่เป็นคนปทุมราชร้อยเอ็ด
ครับ
บ้านเดียวกับเบิ้ลปทุมราชร้อยเอ็ด
โอ้โห
แต่ว่าพระอาจารย์อยู่ขอนแก่นจะมาอยู่กรุงเทพก็เลยศึกษาข้อมูลดูในคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ครับผม กรุงเทพเป็นเมืองยังไงเขาวิจัยออกมากรุงเทพเป็นเมืองที่มีมลภาวะเป็นพิษ
ครับ
ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้
โอ้โห
แต่คนกรุงเทพอยู่ได้ คนกรุงเทพน่าสงสารเวลาเทศกาลไม่มีจังหวัดให้กลับ สงกรานต์ไปไสล่ะไว้เมื่อขอนแก่นพลมวลก็ได้
ไม่มี โอ
เธอไป้ไหนไม่ได้ไปไหนหรอกเป็นคนกรุงเทพนะ
คนกรุงเทพ
เป็นคนอย่างนั้นเลยทีเดียว
ครับ
คนใต้คนใต้ยกมือขึ้นคนใต้
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
วันนี้ เป็นเด็กบานๆเป็นเด็กเลี้ยงวัว
ปัดลุงปัดลุง
พี่พงษ์วัตลุง
ใช่แล้ว
มาถ่ายรูปกับเรา
เรียบร้อย
ชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจ
คนใต้ยกมือขึ้นอีกครั้ง
โอ้โห
นี่คือคนที่มีคุณภาพ
ใช่แล้ว
แกนนำหลักๆนี่คนใต้หมดเลยนะ จตุพรพรหมพันธ์ณัฐวุฒิใสเกลือสุเทพเทือกสุบรรณอะไร แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้
แค่นี้พอแค่นี้พอไม่เกี่ยว
คุกไม่ได้ไปขังหมาขังแมว
ครับผมขังใคร
ขังเราเนี่ย เยาเล่นกันเฉยๆไม่ใช่มีเฉพาะนักร้องนะ
อย่าเล่นอย่าคิดอะไรเยอะ ครับ
วันนี้ท่านนายกก็มาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
มาด้วย โอเคปิดท้ายด้วยท่านนี้เลยพระอาจารย์
ครับผม
ฟังธรรมะแล้วจิตใจจะบริสุทธิ์หากว่าเราไปฟังพลเอกประยุทธ์
ระดับผู้นำเขาจะไม่เดินกองแข็งแบบนี้
ไม่มี
ต้องเดินด้วยความแบบว่าแบบองอาจ
องอาจ
อีกทีอีกทีสิ
ฟังธรรมะแล้วจิตใจจะบริสุทธิ์หากว่าเราไปฟังพลเอกประยุทธ์
ต้องยกแขนนิดๆเวลาท่านยกเดินต้องยกแขนหน่อยๆ
อ๋อ
เหมือนเป็นฝีใต้รักแร้
ครับ
เอาแขนลงไม่ได้ฝีแตกเลยทีเดียว เอายังไงว่ายังไงว่ากันมานี่งานอะไรเนี่ยฮะสิ่งพอชาย
ครับ
ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันบางคนก็ถามรัฐบาลว่าไม่มีเงินเอาไปดูแลโรงเรียนเหรอ
อ๋อ
มีมากมายแต่ว่าลูกเยอะ
ครับ ลูกเยอะ
เข้าใจความหมายใช่ไหมสมมติเรามีเงิน100 บาทมีลูก80 คนอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็ได้คนละนิดละหน่อย
ใช่
ลูกเขาเยอะก็เลยต้องดูแลกันนิดนึง
ครับ ใช่
มีอะไรจะถามไหมแฟนเพลงมีอะไรจะถามไหม ทำไมต้องซื้อเรือดำน้ำ ถามมาก็ต้องตอบ ตัวหน้าสื่อมวลชนเราก็ตอบอยู่แล้ว
ครับผม
เหตุผล2 ประการหนึ่งเพื่อให้ประเทศเพื่อให้อะไรเนี่ยฮะ
ประการหนึ่ง
เพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านเกรงใจเรา
ครับ
เหตุผลที่หนึ่งในการซื้อเรือดำน้ำ
ถูกต้อง
เคยเห็นประเทศเพื่อนบ้านเกรงใจเราไหม
ไม่มี
ไปดูซีเกมที่มาเลเซียเลยนะครับผม
ครับผม
โอ้โหตอนนี้ครับนักฟุตซอลหญิงพักที่ห้องน้ำเลยทีเดียว
โอ้โห
พักได้สวมไปแล้ว
ครับผม
โอ้โหชิงเหรียญทองได้2 เหรียญทอง
สองเหรียญเลย
ชิงเหรียญเดียว
ครับ
โอ้โหนักวอลเลย์นั่งรออยู่สนามบินไม่มีรถมารับ
ใช่
โอ้โหได้เป็นเจ้าเหรียญทอง174เหรียญ
ส่วนของไทยนั้น
72 เหรียญอันดับ2 แต่ถ้าไม่ได้เหรียญทองฟุตบอลชายซีเกม
ครับ โอ้ถือว่า
เจ้าเหรียญทองมันก็ไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่แล้ว
มาเลเซียก็เลยวางแผนอันแยบยล
นี
จ้างกรร่มการ4 คน
ใครบ้างครับ
ในสนามหนึ่งเห็นไหมจังหวะนั้นไทยล้มในเขตโทษกำลังจะเป่าปั๊บนึกขึ้นได้ไม่ไทยตัวเองเป่าดอกนะ ไลน์แมนอีก2 คนข้างสนาม
ครับผม
ไทยล้ำมาเลเซียไม่ล้ำ
โอ้โห
นอกสนามอีก1 คนเผื่อเขาปรึกษากัน
ครับกรรมการที่สี่
จ้างกรรมการไป4 คนข้อมูลนี้เป็นข้อมูลลึกมาก
จากใคร
ปกติไม่บอกนะเนี่ย
จากไหนครับ
อันนี้พระอาจารย์เป็นแฟนเพจของเพจอีจันอยู่ก็เลย นี่ถ้าไม่เกรงใจจีวรนี่อีจัน
<laughs>
แมมโพดำอยากดังก็จัด
ครับผม
วันนี้หลายกล้องด้วยอันนี้ไม่เหมาะสมก็ลบไปนะลูกนะ
ไม่น่าจะรอด
ได้ข้อมูลมาจ้างกรรมการไป4 คน
สี่คน
แต่คนไทยฉลาดรู้ทัน
ฉลาดกว่าอีก
จ้างผู้รักษาประตูมาเลเซียไว้คนเดียวเลย เอาละครับจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมนะครับจังหวะนั้นมันไม่มีอะไรเลย
ครับผม ไม่มี
โยนมาธรรมดามาก
ครับ
ปัดยังไงก็ออก
ใช่
ซกเข่าประตูตะของเสือเลย
โอ้ยแพ้เลย
ได้เหรียญทองเลย
ครับผม
อันนี้ไม่เกี่ยวนะจ๊ะเย้าเล่นเฉยๆ
ไม่เกี่ยวเย้าเล่น
เหตุผลที่สองที่ต้องซื้อเรือดำน้ำเพราะว่าเพื่อเป็นหน้าตาของประเทศ
ว่า โอ้โห
เชียร์ท่านนายกประยุทธ์เต็มที่เพราะประเทศไทยเหมาะที่จะมีเรือดำน้ำ
ครับ เพราะว่า
เรือดำน้ำเหมาะกับประเทศเราเพราะเราเป็นประเทศทะเลน้ำตื้น
ครับ
พอดำปั๊บหัวปักเลนเลยทีเดียว เครื่องบินจะมาทิ้งระเบิดเป้าหมายใสแจ๋วเลย
ใสแจ๋วเลย
เอาเท่านี้พอแล้วกันอย่าเยอะกว่านี้
ตอนนี้พอครับ
วันนี้อยากให้ทุกท่านมีความสุขนะ
มีความสุขครับอาจารย์ครับ
ใครยังไม่มีแฟนยกมือขึ้นใครยังไม่มีแฟน
เช็คสถานะกันหน่อย
ทำไมงานคอนเสิร์ตต้องเช็คกันแบบนี้ตลอดเลยเนาะ
เอาก็พอเช็คได้
ทำไมไม่มีแฟนยอมอ๋อผัวไม่ให้มีค่ะ ตอบได้ดีมีเหตุผล
<laughs> มีเหตุผล
จะมีแฟนได้ยังไงผัวไม่ให้มี
<laughs>
ไหนใครแต่งงานแล้วยอมยกมือขึ้นจากใครแต่งงานแล้ว
ใครแต่งงานแล้วยกมือขึ้นนุ่งสูง
ลูกนั่งข้างๆควรจะยก จะโสดไปถึงชาติหน้าเลยหรือไงเดี๋ยวลูกก็สะกิดอันจะไม่ได้แต่งบ่แม่ ใครเด็กๆไม่ต้องยกก็ลูกเด็กตัวเล็กไม่ต้องยกหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใครยังไม่แต่งงานยกมือขึ้น
<laughs> ครับ โอ้โห
ไปทำอะไรอยู่โยม
ทำงานอยู่พระอาจารย์ญาติโยมเราทำงาน
โอ้ใครยังไม่แต่งงานยกมือขึ้นอีกครั้ง
นี
ตาย่ไปจะตกนรก
อุ้ย
ไม่ยอมดำรงเผ่าพันธุ์มวลมนุษยชาติ
ครับ
ถ้าเอาประโยคนี้เป็นเกณฑ์เราสองลูกก็ไม่น่าจะรอด
<laughs>
ฉะนั้นอย่าเอาประโยคนี้เป็นเกณฑ์ใครแต่งงานแล้วยกมือขึ้นอีกครั้งขอไปให้ยกบ่อย
โอ้โห
นี่เหล่านี้ไม่ตกนรกคุณโยม
เพราะว่า
เขาอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ขออภัยที่เราเสียมารยาทไปถามให้โยมยกมือ
ใช่
ประเทศพัฒนาแล้วจะไม่ถามแบบนี้
ครับ
สมมติประเทศพัฒนาแล้วเขาจะสังเกตเอง
ครับ
ผู้หญิงโสดไม่โสดชายโสดไม่โสดดูยังไง
อืม
ผู้หญิงที่จะแต่งงานนะหาสามีที่ดีของเรา
ใช่
พ่อที่ดีของลูกเรา
ครับ
ให้สังเกตเสียงหัวเราะผู้ชายที่โสดจะหัวเราะแบบนี้โยม
โอ้โห
<laughs> เห็นไหมตมาโสดหัวเราะเต็มที่เลย ผู้ชายคนไหนแต่งงานใหม่ๆหัวเราะแบบนี้
ครับ
<laughs> ระแวงอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ระแวง
บอกเมียว่าจะไปทำบุญที่วัด
ที่ไหนได้
ว่าเผื่ออีกทีโผล่มาที่นี่ซะแล้ว
<laughs>
ผู้ชายคนไหนแต่งงานนานแล้วเสียงหัวเราะจะละลาประมาณนี้
ครับ ของจริง
สำหรับผู้หญิงนั้นเราสองรูปไม่มีความรู้เรื่องผู้หญิง
ไม่เกี่ยวเลยกับพระ
จึงต้องอาศัยสามน้าน้าย่งน้าพวงน้านงเขาฉ่อยเอาไว้เอิงเอยฉะเอิงเอย
ครับ
แต่เราฉ่อยไม่ได้เราเป็นพระเราก็เลยพูดร้อยแก้วธรรมดา
ใช่
ผู้หญิงโสดไม่โสดดูตรงนี้การเดิน
ครับ
ผู้หญิงโสดจะเดินแบบด้วยความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
โอ้โห
ถึงเก้าอี้ปุ๊บนั่งด้วยความมั่นใจ
ครับ
นี่คือผู้หญิงโสด
ผู้หญิงโสด
ผู้หญิงคนไหนที่แต่งงานแล้วจะเดินชนนั่นชนนี่ชนเก้าอี้ชนโต๊ะ เสียศูนย์เสียศูนย์ เป็นงานคนเสียศูนย์ ต้องขออภัย
ครับ
เราตอนแรกให้ยกมือ
ใช่
ประเทศกำลังพัฒนาต่างกันตรงนี้สิทธิส่วนบุคคล
ต่างกัน ใช่ครับ
สรุปประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้ว
โอ้โห
ใครตอบประเทศกำลังพัฒนา
ครับ
เลิกดูถูกประเทศตัวเองสักทีประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
ใช่ แต่ว่า
ได้แค่นี้
<laughs>
แต่เดี๋ยววันนี้จะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้เป็นไทยแลนด์ 4.0 เลยก็ว่าได้
ด้วยน้ำใจของพี่หนุ่มกะลาและผองเพื่อน
ใช่ครับ
มากันมากมาย
ใช่
ปิดท้ายให้โยมได้ยิ้มได้หัวเราะ
ครับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเป็นยายุวัฒนะ
บอกเหตุผลซะหน่อย ล่าเริงบันเทิงใจเป็นกำไรของชีวิต
วันไหนหงุดหงิดชีวิตขาดทุน
โยมหลายท่านไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องให้โยมได้ยิ้มได้หัวเราะ
ใช่ครับ
จากงานวิจัยของสวนสัตว์ดุสิตโพ คนละที่กันทุกวันนี้เขาฟ้องร้องกันง่ายปีนี้เป็นปีปรองดองนะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ติดคุกกันบานเลย มาตัดสินช่วงนี้พอดีไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ถึงว่านักศึกษาจุฬาจะมาสัมภาษณ์เรื่องพระมหาสมปองกับการเมือง
ครับ
ไม่มีไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับ
จากการวิจัยของเขายิ้มหนึ่งครั้งหน้าเป็นสี
ชมพู
ยิ้มสองครั้ง
สีแดงดะเรือ
ยิ้มทั้งวัน
สีธัญญา
พูดถึงศรีธัญญามีหนึ่งหา
ครับ
อธิบดีกรมสุขภาพจิตไปตรวจโรงพยาบาลศรีธัญญาเรียบร้อยดีนะบริหารดีที่นี่ผมขอไปตรวจห้องน้ำชายหน่อยสิถูกสุขอนามัยหรือเปล่า
ครับ
สะอาดดีนะปวดปัสสาวะพอดีเลยขอปัสสาวะหน่อยแล้วกันกำลังยืนปัสสาวะอยู่อธิบดี
ครับ
คนไข้ชายคนหนึ่งมายืนปัสสาวะข้างๆสมมตินี่เป็นอธิบดีนี่เป็นคนไข้ชาย
โอ้โห ครับ
แป๊บหนึ่งคุณเป็นใครอ่ะ อ๋อผมเป็นอธิบดีกรมวันนี้มาตรวจราชการอ๋อไม่เป็นไรนะหมอที่นี่เขาเก่งเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย ตอนแรกที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยผมคิดว่าผมเป็นนายกเลยนะ
โอเคโอเค
ให้โยมหาสักสองหาที่โยมจะได้มีความสุขหัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนไป
7 วัน
สมมติโยมจะตายวันนี้หน้าซีดปากซีดแล้วนะ
ใช่ครับ
หมอครับ ผมเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ครับหมอ ผมเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ครับผู้จัดงาน ผมไม่ได้มีนาฬิกา
สะกิดกันด้วยเด้อ
คุณเหลือเวลาอีก10ครับ10อะไรครับหมอ10วันเหรอครับไม่ใช่ครับ10เดือนเหรอครับหมอไม่ถูกครับ10ปีจะนะครับโรคอย่างผมเลยครับหมอไม่ใช่ครับ10อะไรครับหมอ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ผมไปก่อนนะครับหมอ
ไปแล้วไปแล้ว
ถ้าเราหัวเราะ5อยู่ที่อีก7วัน
7 วัน
5 5
14 วัน
5 5 5 ถ้าหัวเราะทั้งวัน
21 วัน เป็นบ้าแน่นอนครับผม
แต่หัวเราะเอาไว้ดีแล้ว
ใช่ครับอาจารย์
เอาละครับอาจารย์ครับให้โยมได้มีความสุขสักหนึ่งฮา
ได้ครับอาจารย์ครับ
ปิดท้าย
ได้เลยเราจะรู้ว่าเราเลวมากที่สุดตอนไหนโยม
อะไรมาถามคำถามแรง
ใช่ครับ
เราจะรู้ว่าเราเลวตอนไหนโยม
ตอนไหนโยม
อย่าคิดนานสิเวลาไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
พระต้องการคำตอบภายในชาตินี้โยม
ศิลปิน 2,000 กว่าชีวิต เฉลย
ครับตอนนอนโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
เพราะทุกคนที่มาเยี่ยมเราเขาจะถามเราว่าดีขึ้นหรือยังดีขึ้นหรือยัง เอากูเร็วมากเลยเหรอ
หลายคนฮาให้เราเอาบุญ หลายคนไม่ฮาไม่พอ
ครับผม
ส่งสายตามาออกแนวเหยียดหยาม
ประมาณว่า
ออกไปเล่นข้างนอกไหมคะ ยอมพูดไม่คิดข้างนอกก็เพิ่งไล่เข้ามาข้างใน มันนั่งเกะกะอะไรทางเข้าเขา เอาแบบธรรมะดีกว่า
ครับผม
เมื่อเช้าใครใส่บาตรยกมือขึ้นเมื่อเช้าใครใส่บาตร
ใครใส่บาตรเมื่อเช้ายกมือขึ้นสูงๆอู้
โอ้ขอบคุณมาก คาดว่า100 กิโล4 ขีดน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน
โอ้โหขนาดเดินเข้ามานะโยมยังแซวพระอาจารย์สมปองเลยนะ
ใครแซวพี่คนไหนเนี่ย
นี่เลยผมอยู่ผมได้ยินด้านหลังนี่เลย
ใครครับ
วายพระอาจารย์สมปองอ้วนกันในทีวีอีกเนาะ
หยาบคาย ไม่รู้กาลเทศะ ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง
โอ้เราอยู่สูง
สูงก็ยมประมาณศอกหนึ่ง
ครับ
อย่าใช้คำว่าอ้วน
ให้เรียกว่า
สารอาหารครบถ้วนจะดีกว่า แล้วอย่าพูดดัง
ครับ
EU ประกาศแล้ว100 กิโลกรัมขึ้นไปจะต้องเป็นคนอ้วน
โอ้โห
และคนอ้วนนับเป็นผู้พิการหรือทุพพลภาพ
ครับ
พูดกับตัวเองเราไม่มีใครพูดเพราะอยู่แล้ว
ใช่
เอาอยู่ๆกูก็พิการ น้ำหนักอยู่บนตัวกูแท้ๆเป็นหนักอะไรบนหัว EU เนี่ยฮะ
ครับผม
ภาพที่เราดูแล้วช้ำใจที่สุดไม่ใช่ภาพแฟนใหม่ถ่ายกับแฟนเก่าหรือแฟนเก่าถ่ายกับแฟนใหม่
ครับ โอ้โห
แต่เป็นภาพเราตอนที่ยังไม่อ้วน ฉะนั้นอย่าใช้คำนี้เด็ดขาด
ใช่
อ้าวใครเคยใส่บาตรยกมือขึ้นโยม
สูงสูงโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ถามเป็นความรู้นะโยมเวลาใส่บาตรต้องถอดรองเท้าใส่บาตรพระไหม
โอ
คนที่ตอบว่าถ้อดใจร้ายมากเลยถอดรองเท้าใส่บาตรพระด้วยเหรอเนี่ย อ่ะเกี่ยวกับโรงเรียนก็มีมุกโรงเรียนปิดท้ายสัก 3 4 5พอ
ใช่ครับ
เพลงอะไรโกหกทุกประโยคเฉลย โรงเรียนของเราน่าอยู่
ของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน
คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆอย่าตบมือที่มันเป็นจังหวะ
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
พระก็พูดเอา เป็นจังหวะไม่ได้ ดูซิโกหกทุกประโยคเลย
ใช่ครับ
แหมห้องน้ำสร้างแต่ปี 25 โอ้โหปีนี้ 2560 30 กับ
โอ้นานมากเลย ครับ
40 ปี
โอ้โห
มันก็เก่าก็ต้องช่วยกัน
ก็มีบ้าง
แม่ผมไม่อยากไปโรงเรียนไม่ได้ลูกลูกต้องไปโรงเรียนผมไม่อยากไปอ่ะครูก็ไม่ชอบผม
ครับ
นักเรียนก็ไม่มีใครชอบผม
นั่น
ใจผมไปโรงเรียนทำไมยังไงลูกก็ต้องไปทำไมอะแม่ก็ลูกเป็นผอ.
อืม
มุกนี้ไม่หาเท่าไหร่นะพี่ พยายามเล่นมาหลายที่แล้วนะพยายามปลุกปั้นมุกนี้มากเลย
ครับ
ไม่เกิดเลย ครับผม อ่ะก็คงจะได้สมควรแก่เวลาเนาะ
ใช่ครับ
มีอะไรปิดท้ายให้โยมได้ข้อคิดเตือนใจหน่อยครับ
ได้ครับอาจารย์
เอาเป็นคำคมคำคม
คำคมเลย
คำคมประจำวันนี้ อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้ทำ
ไม่มีอะไรให้ทำ
สายตามาอีกแล้ว กลับไปเล่นที่วัดตัวเองไหมคะ งั้นเอาใหม่เวลาโยมเหนื่อยโยมท้อ
ครับ
นอกจากฟังเพลงของศิลปินต่างๆแล้ว
ใช่ครับ
สมาร์ทโฟนโยมมี
โอ้โห 4.0 พระอาจารย์ 4.0 ต้องมีสมาร์ทโฟน
โอ้ 4.0
สมาร์ทโฟนเทคโนโลยีของเรา
เขายังไม่เขียนเวลามาไทยแลนด์ 1.0 ก็คือเกษตรกรรม 2.0 ก็คือ
เกษตรกรรม อุตสาหกรรมเบา
รู้จักอุตสาหกรรมเบาไหม ทำสำลีทำอะไรเงี้ยปิววิววิววิวยัดนุนใส่หมอนใส่ผ้าห่มไม่ใช่อุตสาหกรรมเบาแต่โยมจะงง
ครับ
ร้านหมูกระทะเป็นตัวอย่างอุตสาหกรรมเบาที่ชัดเจนมาก
ครับ
บางร้านเปิดพัดลมใหญ่ๆไม่ได้นะ
ทำไมครับ
หมูบางมากปิวไปนู่นเลย ไม่ใช่กระเป๋าหนังรองเท้าหนัง
ใช่
อุตสาหกรรมหนัก
ครับผม
3.0 เหล็กรถยนต์เรือดำน้ำรถถังเรือเหาะ
รถน้ำ รถถัง
เอาแค่นี้พอ
<laughs>
4.0 เด่นๆ3อย่างหนึ่ง
เทคโนโลยี
ที่ถือกันอยู่ 2 Innovation
ใช่ นวัตกรรม ครับ ภาคบริการ
3 บริการถึงที่
ใช่ครับ
ไม่ยอมไปฟังเราที่วัด
ใช่
<laughs> เราไม่ง้อโยมหรอก
เรามาที่ห้าง
เรามาหาโยมเองเลย
<laughs>
ไม่มีปัญหาหรอกไม่ไปหาเราเราก็มาหาเอง
ใช่
นี่คือ 4.0
และทุกวันนี้สมาร์ทโฟนเหนื่อยท้อหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา
มันจะเด้งเข้ามาเองดึงดึง
โอ้โห
คนท้อไม่แท้โอ้โหฮึดเลยคนท้อไม่แท้
คนแท้ไม่ท้อ
และท้อแท้
มาจากเมืองจีน
สายตามาอีกแล้ว กลับไปเล่นกับเนนที่วัดไหมคะเดี๋ยวจะไปเร็วๆนี้ละจ้าแป๊บเดียว
ครับ
และคนจีนเป็นคนที่มาเมืองไทยไม่ค่อยถึง
เพราะว่าถึงไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยว
ไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยว แม่ยังกับบอยแบนด์
และผมเองก็มีเพื่อนเป็นคนจีนด้วยครับห้องเขารกมากครับอาจารย์
ทำไมถึงล็อกครับ
อัวชอบหรืออัวชอบหรือ
หาพอใจยัง มาท่านนี้แหละ ตังก็ไม่ได้
ครับเหนื่อยท้อสมาร์ทโฟนใน 4.0 สิรินี่ถามเลย
ร่วมบุญ หน่อยโยมทำบุญมาเมื่อเช้า
ใช่ครับ
หยอดที่ไหนเนี่ย ขออนุญาต
โอ้โห
คนละ500ได้กันเนาะ
ครับผม <laughs>
เวลาต่อหน้าคนน้องบอกครับผมขึ้นรถตู้คืนกูด้วย
ผม
โอ๊ยโทษที พูดกันแบบพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ยสาธุสาธุเงินทองไหลมานะชาลีติทำไปแล้วขอให้กลับมาล้านเท่า
โอ้โห
โอ้พันล้านเลยพันล้านเมื่อไหร่โดนสอบสวนมันเน้นคำแน่เลย ไม่ต้องมีเยอะขนาดนั้นโอ้ย อีก2 นาทียังมีเวลาให้หาอีก โอ้ยพอ 1,002 นาทีเลย ก็ท่า สาธุ
ครับผม
พระก็อยากมีโชคลาภ
ครับผม
ช่วงนี้งานหายไปเยอะ
ใช่แล้ว
เอาละครับก็
ครับผม
ดีใจจริงพระอาจารย์โตโต้ครับเชิญท่านชื่อโตโต้นะฮะก็ฝากไว้ในอ้อม
ครับ
ครับผม เราไม่ใช่นักร้องนะก็ขอบคุณมากวันนี้ดีใจปลื้มใจ
ครับ ดีใจปลื้มใจอย่างมาก
พี่หนุ่มกะลาก็ประโยคเดิมอีกแล้วน่ารัก
ครับผม
โอ้สบายดีนะครับอาจารย์
โอ้โห
มีอะไรผมช่วยบอกนะครับ
นี่
อยากจะบอกว่ากำลังเดือดร้อนอยู่หลายแสน
ครับ
เกรงใจพี่หนุ่มเดี๋ยวมันจะผิดใจกัน
ทราบข่าวมาว่าจะไปแจกทุนการศึกษาที่บ้านเกิดด้วยนะ
นี่ก็อาตมาถือว่านักร้องดารา
ใช่ครับ ครับ
หลายท่านทำงานเดียวกับเรา
ใช่ครับ
ทำงานเดียวกับเราคือทำให้คนมีความสุข
ถูกต้อง
เราทำให้โยมมีความสุขด้วยการบรรยายธรรม
ครับอาจารย์
อาจจะมีสอดแทรกเนื้อหาสาระแล้วก็หาเข้าไป
ใช่ครับไม่ให้เบื่อ
ไม่อยากให้โยมเบื่อ
ใช่ครับ
นักร้องทำให้โยมมีความสุขด้วยการร้องเพลง
ครับ ใช่
เราก็ให้โยมมีความสุขด้วยการฟังธรรมะไปด้วยยิ้มไปด้วย
ใช่บรรยายธรรมให้มีความสุข
ไม่อยากเห็นธรรมะเป็นเรื่องเครียด
ครับ
แต่ก็ต้องให้ข้อคิดสะกิดใจและได้คาถาดีๆกลับไปเพราะเราเป็นพระ
ครับผม
พนมมือเป็นคาถาป้องกันการอกหัก
โอ้โห
อันนี้ให้ทุกปี
ครับผม
ไหนใครกำลังอกหักอยู่ยกมือขึ้น
โอ้ยมีด้วยเยอะเลย
อกไก่ต้องมีคนหมัก
อดหักต้องมีคนใหม่
อกหักต้องมีคนใหม่ สาระ
<laughs>
สาระชอบสมา
เอางี้ดีกว่าโยมบอกว่าอุ้ยพระอาจารย์โยมเองอกหักเอางี้เรียนรู้สอนเรื่องความรักให้ญาติโยมหน่อยสักนิดนึง
มุก โอ้ เราจะให้โยมอกหักแต่ยังไม่รู้ความรักเลย
ใช่ครับ
เอามือลงเอามือลงก่อนความรักเหมือนอะไรโยมเหลืออยู่นาทีครึ่ง ความรักเปรียบเสมือนผีรู้ว่ามีแต่มองไม่เห็น
โอ้โห
ยกเว้นริวจิตสัมผัสและเจนญาณทิพย์อาจมองเห็นได้
ครับ
เจนสัมผัสได้ถึงความรักที่จะรับตัวเจนความรักเหมือนอะไรครับ
โอ้โห ความรักก็เปรียบเสมือนแม่ตีเจ็บกี่ทีก็ไม่รู้จักจำ
อ้าวทำไมกรีดพระไม่ดังมากกว่าพระดัง เคยโดนแม่ตีไหม แล้วเราร้องไห้แม่ตีแล้ว มึงหยุดไม่หยุด มึงเศร้าปะ เราจะหยุดแล้วนะเฟดเสียงแล้วนะ
ครับ
มึงเศร้าปะ ยงงงอะไรเศร้าๆคะ
หยุดไงหยุด
จะหยุดหรือไม่หยุดนานๆไปเราก้นด้านแม่ตีเราเราก็ตึบ
ครับ
ตึบ
โอ้โห
ตึบ ลูกงงเลย
ครับ
แม่เป็นอะไรทุกครั้งที่แม่ตีลูก แม่เจ็บยิ่งกว่าลูก อ๋อไม่ปัญหาแม่ปัญหานี้แก้ง่ายเอาแม่มายืนนะหนูตีเอง
ครับ
ลูกอย่าดื้อนะทุกครั้งที่ลูกดื้อแม่จะผมงอกหนึ่งเส้น
โอ้โห
ลูกดื้อ10 ครั้งแม่ก็ผมงอก10 เส้น
ครับ
โอ้จริงเหรอแม่น่าสงสารยายเนาะ แสดงว่าแม่ต้องดื้อมากเลยดื้อโคตรๆยายผมงอกเต็มหัวเลย
เต็มหัว
ความรักเปรียบเสมือนแท็กซี่ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง
โอ้โห
คุณจะรับรักผมได้ไหมครับส่งรถค่ะ
ความรักก็เปรียบเสมือนเทียนไขดูสว่างไสวัยแต่ก็มีน้ำตา
ความรักเกิดจากคนสองคน
แต่ถ้าการเลิกกันเกิดจากคนสองใจ
ผ่าตัดหัวใจไม่ต้องใช้ยาชา
เพียงแค่เธอบอกลามันก็ชาไปทั้งหัวใจ
เหตุที่ Facebook Fanpage ไม่ให้กด love แต่ให้กดไลค์เพราะไม่อยากให้เป็นคนหลายใจกด love ให้ใครหลายคน ดีนึกว่าจะเงียบ
<laughs>
ลุ้นอยู่คำว่าอกหักคำว่าหัวใจ
ครับ
หัวมาก่อนใจแต่พออกหักทีไรเจ็บที่ใจก่อนหัวทุกที
โอ้โห
อ้าวเงียบจริง สมควรจะลงแล้วล่ะพนมมือกันมา เขาจึงเตือนเราแรงๆว่าเตือนก่อน
ครับผม
เขาจึงเตือนเราแรงๆว่า
อย่าทำตัวเป็นควายเวลาไปไหนมาไหนแล้วจะต้องมีเขาจงทำตัวเป็นเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้
บอกเขาเลยบอกเป็นยัง พนมมือพนมมือคาถาป้องกันการอกหักอันนี้ต้องให้ทุกเวที
ต้องให้เลย
เห็นคนอกหักไปฆ่ากันตายฆ่าตัวตายแล้วสงสาร
ครับผมใช่ต้อง
ชีวิตคนเรามีค่าฆ่าตัวตายเป็นบาปทุกศาสนา
ครับ
ตกนรกหมดเลยพุทธคริสต์อิสลามสอนว่าการทำดีขึ้น
ใช่ครับ สวรรค์
ชั้นสองขอบคุณครับชั้นสวรรค์ทำชั่วลง
นรก
ฉะนั้นอย่าไปฆ่าตัวตายอย่าไปฆ่าใครเด็ดขาดคนมาฟังวันนี้นี่มีธรรมะแล้วได้บุญแล้วต้องมีจิตใจที่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าตามนะคาถาป้องกันการอกหักปิดท้ายนิ่งๆจำตุกเธอเจียบานเจียเธอจูบานจู
โอ้โห
อ่ะว่าที่ด็อกเตอร์อีก2บทจะจบด็อกเตอร์แล้วนี่ทีสิทธิวิทยานิพนธ์นิ่งๆจำตุก
น้องๆจำไว้
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยด็อกเตอร์เก่งจริงๆเลยไม่ใช่หรอกศรีสะเกษบางส่วนพูดได้อยู่แล้ว เธอเจียบานเจีย
ทำดีได้ดี
เธอจูบานจู
ทำชั่วได้ชั่ว
อาโยเวงกะเฮงเจริญ
อายุมั่นขวัญยืน
จรันจรันจะนับจะนับ
เจริญยิ่งขึ้นไป
เท่านี้แหละท่องมาเท่านี้ เอาจริงเอาจริงแล้วพนมมือมาตามคาถาป้องกันการอกหักพุทโธ
พุทโธ
พุทโธนี่เขาจริงสังเกตสีหน้าจะไม่เล่นซีเรียสจริงจังพุทโธ
ครับ พุทโธ
สลับกะโต เป็นพระสายล่าเริงไม่อยากให้เราเครียดสลับกะเต
สลับกะเต
คามานาเซ
เข้ามานาเซ
คามานาเซ
เข้ามานาเซ
ไม่ใช่ยืนอยู่เขามานั่งสิเขามา ยังพอได้อยู่ใกล้ชิดศิลปินมากเลยนะคออยู่อย่างนี้เลยนะ เหงื่อเบิ้ลเหงื่อกล้องนี่เหงื่อทุกท่านนี่โดนหมดเลยนะ
ใช่
อ่ะปิดท้ายเอาจริงแล้วโยมหมดเวลาแล้วสัก
สัก
เอาจริงแล้ว เห็นไหมโยมเอาจริงรอบแรกก็ไม่ให้เหมือนกันนะที่ทุกท่านมายืนอยู่เราไม่ได้แค่หวังให้ทุกท่านมาชื่นชมมาเชียร์เราเท่านั้น
ครับ ใช่แล้ว
เราหวังเงินท่านด้วย
หยอดหรือยังหรือหยอดหรือยัง
กรุณาหยอดด้วย
ใช่
นะ สัก
สัก
วัน
วัน
มัน
มัน
ดังๆต้อง
ต้อง
ทิ้ง
ทิ้ง
เรา
เรา
สักวันมันต้องทิ้งเรา
สักวันมันต้องทิ้งเรา
เนี่ยท่องไว้ทุกวันทุกวันสักวันมันต้องทิ้งเราสักวันมันต้องทิ้งเราถึงวันหนึ่งผู้ชายเดินบอกเลิกแล้วผู้หญิงเราเลิกกันเถอะผู้หญิงเราหัวเราะเลย <laughs> ว่าแล้วจะได้รุ่งเรืองประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่านรวยเงินทองรวยความสุขรวยน้ำใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซเพราะฉะนั้นจงพันสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม
ลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
ปทันติอายุวโนสุขังพระลัง
สา ก่อนจากฝากข้อคิด
เชิญ มุกยังไม่หมด
ครับผม
ก่อนฉากฝากข้อคิดสั้นๆม้าเร็วยังแพ้ลา
เพราะลาไปก่อนลาไปก่อนลาไป